คุณผู้ชมครับส่วนบ้านหลังนี้ที่สระแก้วเนี่ยเขาก็สงสัยเพราะว่าเฮ้ยวันดีคืนดีทำไมมันมีเสียงแบบเหมือนร้องโหยหวน
ค่ะ อืม
แล้วพอจับเสียงดีๆเนี่ยเฮ้ยมันคล้ายๆเหมือนแบบว่าเป็นหมาร้องโหยหวนอยู่นะ
อ๋อเหรอ
เลยเดินไปดูสุดท้ายเฮ้ยหมาจริงๆแต่หมาเนี่ยหัวมันติดปี๊บอยู่
อุ้ยเอาอีกแลว
ดูสิ ไม่รู้ว่าติดมานานขนาดไหนแล้วครับ
เออ
ดูสิ มันยังมีช่องว่างที่มีอากาศหายใจแต่คือมันกินน้ำกินอาหารไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมฮะน่าสงสารจริงๆเลยถ้าไม่มีคนไปเห็นเข้าเนี่ยผมว่าไม่กี่วันตายแน่นอนถูกไหมเพราะว่ามันเอาตัวรอดไม่ได้มันกินอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
กู้ภัยต้องลงพื้นที่ไปช่วยหมาตัวนี้คุณผู้ชมครับหลังชาวบ้านมาแจ้งบอกว่าไปเจอหมาหัวติดปี๊บอยู่เนี่ยนะฮะข้างบ้านหลังหนึ่งที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วดูสิ สุดท้าย กู้ภัยต้องเหมือนเอามีดอิโต้มาค่อยๆผ่านะครับไอ้ปี๊บที่ว่านี้ออกคือไอ้ปี๊บพวกนี้มันไม่ได้หนามากอะนะมันใช้แค่เหมือนมีดนะฮะแล้วก็ค่อยๆฝานมันออกมาแล้วก็แยกออกมาอย่างนี้
ใช่ อ่า เออแต่ดู
ก็เอาออกมาได้แล้วเนี่ย
ดูหน้ามันสินะโอ้
แต่ก็ต้องทำดีๆนะมันบาดคอได้เลยนะ
ยเออ
ครับก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ก็ปี๊บออกมาได้เป็นส่วนสำเร็จนะครับคุณผู้ชมฮะ เจ้าของบ้านหลังนี้ครับก็บอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงดังมาข้างบ้านเนี่ยหลายวันแล้วตอนแรกคิดว่าเป็นขโมยด้วยซ้ำที่แท้มันเป็นหมาหัวติดปี๊บ คือตัวพี่เขาเองเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงอยากช่วยแต่แหมก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงถูกไหมเพราะว่าไอ้ปี๊บแบบเนี้ยบางคนเขาก็เฮ้ยไม่กล้าที่จะไปตัดเอาเองเดี๋ยวกลัวว่าพอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยพอหมามันหัวหลุดจากปี๊บแล้วเนี่ยมันจะมาแว้งกัดได้อะไรประมาณแบบนั้นไงขณะเดียวกันเนี่ยคือเขาก็บอกว่า เขาก็ไม่กล้าไปจับคนเดียวด้วยซ้ำนะเพราะว่าคือเวลาหมาพวกนี้ ใครเข้าไปใกล้ๆอ่ะ
ค่ะ
หนึ่งมันยิ่งตกกระจายอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าหัวมันติดปี๊บเนี่ยพอมีคนเข้าไปใกล้ๆมันยิ่งวิ่งหนีอ่ะ
อืม อ่า
นะฮะเนี่ยสุดท้ายนะครับก็เหมือนก็คิดว่าหมาตัวนี้น่าจะทุกข์ทนทรมานเนี่ยเห็นแล้วก็สงสารไงเรียกกู้ภัยมาช่วยกันซะเลยฮะ
อืม
ช่วยเป็นผลสำเร็จแล้วนะ
นี่ช่วยได้เรียบร้อยแล้วนะคะเออ
ทำไมมันถึงหัวไปติดปี๊บได้
กำลังคิดว่ามันกลัวเสียงอะไรหรือเปล่าเพราะบางครั้งอะหรือว่ามันมุดจะกินอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะมุดไปกินอะไรผมว่าแบบนั้น
ใช่ แต่ว่าหมาบางตัวมันก็เตลิดนะคือถ้าเกิดเสียงพลุเสียงประทัดหรือเสียงอะไรดังๆเนี่ยพวกเนี้ยหมามันจะกลัวมากเลย
เหรอ
เออมันจะแบบหาที่ซุกหาที่ซ่อนอ่ะแล้วแบบเวลาคนจะไปช่วยอย่างเงี้ยก็พยายามจะดิ้นพยายามจะหนีหัวมันก็ยิ่งไปติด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 เอาออกมายิ่งไม่ได้เลยดูดิ
เนี่ย นะ แต่เมื่อกี้ผ่าปี๊บออกมา มันก็ไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะ
ค่ะ เออ
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเข้าไปในปี๊บทำไมเหมือนกันนะ
เออ
ถูกไหมถ้าสมมติว่าหรือว่ามันระหว่างที่หัวมันติดปี๊บเนี่ยมันก็เลยกินอาหารที่อยู่ในนั้นไปด้วยมันกินได้ไหมน่าจะพอได้มั้ง
เออ กินอาหารที่อยู่ในนั้นเหรอ
ขยับปากขยับปากได้ไหม
มันก็อาจจะไม่อยากกินแล้วมั้ง